สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้แพมพาท่านผู้ชมเข้าสวนในยามเย็นค่ะตอนนี้แพมอยู่ในแปลงผักกะหล่ำปลีที่ปลูกไว้นะคะผักกะหล่ำปลีตอนนี้โตมากแล้วค่ะแพมจะขยายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะว่านี่ค่ะคือขนาดกะหล่ำปลีที่แพมปลูกไว้นะคะ ปลูกแล้วก็ใกล้จะได้บริโภคแล้วค่ะทีนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเป็นสาระสำคัญนะคะแบ่งปันกันไปก็คือเรื่องของ กินกะหล่ำปลียังไงให้ปลอดภัยนั่นเองเพราะว่าเราทราบกันแล้วว่ากะหล่ำปลีมีประโยชน์มากๆต่อร่างกายของเรานะคะทีนี้เราจะต้องมาให้ความสนใจระมัดระวังนิดนึงค่ะในการกินกะหล่ำปลี โดยเฉพาะกะหล่ำปลีดิบนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ากะหล่ำปลีดิบจะมีสารกอยโตเจนค่ะสารกอยโตเจนนี้มีฤทธิ์ยับยั้งการนำสารไอโอดีน ซึ่งสารไอโอดีนจะเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนไทรอยด์สร้างมาจากต่อมไทรอยด์ค่ะ ต่อมไทรอยด์อยู่ตรงด้านหน้าของลำคอค่ะ มีสองกลีบอยู่ด้านซ้ายด้านขวาของลำคอนะคะขนาดของต่อมก็จะใหญ่กว่านิ้วหัวแม่มือของเจ้าของเล็กน้อยค่ะ แพมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพของ ต่อมไทรอยด์นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมคะต่อมไทรอยด์อยู่ทางด้านหน้าตรงนี้เองค่ะของลำคอนะคะจุดนี้นะคะแพมจะชี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมคือนี่ค่ะจุดสีดำๆนะคะกลีบสองกลีบนี้แหละค่ะเรียกว่าต่อมไทรอยด์นะคะ ซึ่งเวลาปกติเราก็จะมองไม่เห็นต่อมนะคะแต่ว่าถ้าต่อมทำงานผิดปกติต่อมก็จะขยายตัวโตขึ้นเรื่อยๆค่ะทำให้มองเห็นพอกออกมาด้านหน้านะคะซึ่งสาเหตุนั้นแพมจะเล่าสู่กันฟังค่ะถ้าหากว่าอยู่ในสาระของกะหล่ำปลีดิบนะคะว่าเขาทำหน้าที่ยังไงบ้างถึงเกิดคอหอยพอกได้ค่ะ ค่ะ มาชมภาพกะหล่ำปลีต่อนะคะแล้วแพมก็จะเล่าต่อว่า เมื่อต่อมไทรอยด์ของเราขาดวัตถุดิบ คือสารไอโอดีนที่จะมาผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ก็จะส่งผลทำให้ต่อมต้องทำงานหนักมากขึ้นค่ะ พอต่อมทำงานหนักมากขึ้นนะคะขยายตัวขึ้นด้วยค่ะเขาจะขยายขนาดให้ต่อมโตขึ้นด้วย บริเวณคอที่มีต่อมไทรอยด์อยู่ก็จึงโตขึ้นจนทำให้เราเรียกว่า เป็นคอพอกนั่นเองค่ะท่านผู้ชมคะ การกินกะหล่ำปลีดิบ เพียงเล็กน้อยในแต่ละวันไม่เป็นอันตรายถึงขั้นจะเป็นคอพอกค่ะยกเว้นว่า เราจะ กินกะหล่ำปลีดิบเป็นจำนวนมากๆถึงอาจจะเป็นกิโลกรัมหรือว่ากินเป็นเวลาบ่อยๆนะคะกินบ่อยๆกินประจำนะคะก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นคอพอกได้ค่ะ อีกทั้งท่านที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์นะคะจะต้องระมัดระวังในการกิน กะหล่ำปลีนะคะ ที่ดีที่สุด ปลอดภัยสำหรับทุกคนเลยก็คือการกินกะหล่ำปลีที่ทำให้สุกแล้วค่ะ เพราะกะหล่ำปลีที่สุกแล้ว สารกอยโตรเจนจะถูกความร้อนทำลายค่ะ ท่านผู้ชมคะ แพมขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการบริโภคกะหล่ำปลีนะคะ สาระเล็กๆน้อยๆที่นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ ในเรื่องของการเป็นคอพอกจากการ กินกะหล่ำปลีดิบ นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากค่ะ ในการติดตามชมแพม pamanhappy นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ